รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จะว่าไปโรงพยาบาลนี้ก็เล็กดีเนาะ
ดูไม่วุ่นวายดีอ่ะ จะสู้ของไอ้สามเขาของผิงได้ปะเนี่ย
อยู่นี่นานๆก็ คิดถึงตอนเราอยู่รามาเหมือนกันเนาะ
ไม่รู้เพื่อนๆจะเป็นไงกันบ้าง
แล้วผิงได้คุยกับหลองปะ
อ๋อ ช่วงนี้ก็มีคุยนะ คุยทางไลน์อ่ะ
คุยกันบ่อยไหม
อืม ช่วงนี้ก็บ่อยนะ
ผิงชอบต่อใช่ไหม เรารู้มาตั้งแต่ปี2แล้ว
สามรอด้วย สาม
มีเรื่องอะไรจะคุยกับเราเหรอเราไม่ว่างนะ
ไอคุณสาม
อุ๊ย สุภาพเชียวคุยก็ได้
เราอยากรู้ว่าที่สามบอกว่ารู้เรื่องของเราตั้งแต่ปีสองอะหมายความว่าไง
แล้วจริงไหมล่ะ ก็ตอนปี2อ่ะที่เราทำละครเวทีอ่ะ ฉากสนามบินตอนจบอ่ะ ลายเครื่องบินอ่ะเป็นลายเส้นเลือดแขนที่ต่อติวให้ผิงไงเราจำได้
สามรู้ได้ไงอะ
ก็เราเป็นคนวาดให้ต่อเองไง ทำไมเราจะไม่รู้ แล้วก็ตอนปี3นะที่เราไปเวชศาสตร์ชุมชนน่ะ ผิงสารภาพรักต่อไม่ใช่หรอ
เรื่องนี้สามก็รู้เหรอ
อืม ก็ต่อเล่าให้เราฟังอ่ะ
โอ๊ยทำไมต่อทำแบบนี้เนี่ย นี่อายจนรู้จะอายกันแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก ต่อมันก็ชอบผิงเหมือนกัน ชอบมากๆด้วย
ต่อเนี่ยนะ
สวัสดีค่ะน้องๆพี่ๆมาจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
ถ้าจะเรียนหมอคงเลือกที่นี่แหละ
ผมจะสอบหมอ
ต่อมันชอบผิงมาตั้งแต่มัธยม ที่มาเรียนหมอก็เพราะตามผิงมานั่นแหละ โคตรจะไร้สาระเลย ตามหญิงมาเรียน ต่อมันมาอ้อนวอนเราตอนปีหนึ่งเพราะอยากได้สมุดเลคเชอร์วิชามูเก้มาให้ผิง มันยอมเป็นหนุ่มน้อยตกน้ำตอนปีหนึ่งเพื่อเอาใจผิง ยอมทุบกระปุกเอาเงินไปให้ PY Pro เพื่อจะสารภาพรักผิง มันตั้งใจซ้อมละครหน้ากระจกจนดึกจนดื่น เพื่อจะเล่นละครที่ผิงกำกับให้ดีๆ ตอนเวชศาสตร์ชุมชน ที่ผิงเมาแล้วหายไป มันก็ตามหาอย่างเอาเป็นเอาตาย
นี่ที่เรามาทั้งหมดเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
จริงดิ แต่ที่เล่ามาเนี่ยยังไม่ใช่ทั้งหมดที่ต่อทำให้ผิงหรอกนะ
เฮ้ยคุยกับใครอะ
เผือก
เฮ้ยเพื่อนใหม่เหรอชื่อเผือกเหรอ
แกแหละเผือก
อ้าวหมอ ไปเที่ยวงานวัดด้วยกันไหมคะ
เฮ้ยน่าสนใจดีนะครับ
เดี๋ยวพี่จะแนะนำสาวๆสวยๆให้รู้จัก รับรองไม่พลาดแน่ๆ
งั้นไปเลยดีกว่าครับไป
ไอ้บิ๊ก
จ๋า
กลับมายืนตรงนี้เลย ฉันจะฟ้องโดนัท
อ๋อแต่เสียดายนะครับวันนี้ผมคงไปด้วยไม่ได้จริงๆนะฮะพอดีว่าผมกับต่อนี่ต้องเตรียมตัวสำหรับเคสสำหรับวันพรุ่งนี้ครับผมขอโทษจริงฮะไว้วันหลัง
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
ครับผม
ครับ
ไปกันเถอะไป
ความห่างไกลในการเข้าถึงการรักษาของชาวบ้าน นักศึกษาแพทย์ปี 6 อย่างพวกเรา ก็เหมือนสิ่งที่เข้ามาช่วยให้ระยะห่างนั้นลดลง ส่วนความห่างไกลที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเรามิตรภาพ ความห่วงใย และความคิดถึง ก็เป็นสิ่งที่ช่วยเติมเต็มให้ระยะห่างนั้นสั้นลง จนบางครั้งก็แทบจะเดินไปถึงได้
ผิง ผิง ผิง
มีอะไรหรือเปล่าคะ
โทษครับพอดีผมทักคนผิดนะครับ ขอโทษนะครับ
อ้าวหมอมาพอดีเลย เมื่อกี้มีเพื่อนหมอคนนึงเข้ามาหาหมอด้วยอะค่ะ
เพื่อน
หรือว่าแฟนหมอล่ะคะ หน้าตาสวยเชียว
แล้วเขาบอกหรือเปล่าครับว่าเขาคือใคร
ไม่ได้บอกนะคะ เออ แต่เขาฝากนี่ไว้ให้หมอด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ก็บอกนะคะว่าหมอกำลังจะมา แต่เขาก็ไม่รอค่ะ รีบวิ่งออกไปเลย ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ที่แกบอกฉันว่าแกไปต่างจังหวัดนี่แกไปที่ไหนมา กว่าจะมาถึงนี่ตั้ง5 ชั่วโมง
ฉันไปขอนแก่นมา
ฮะ ขอนแก่นเนี่ยนะ แกไปทำอะไรที่นั่นอะ